อ่ะเรื่องสุดท้ายของค่ำคืนนี้แล้วกันครับเรื่องนี้จะให้ชื่อเรื่องว่าอาชีพคนขับแท็กซี่ เอ่อเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าประสบการณ์ของคนขับแท็กซี่คนหนึ่งแล้วกันที่ในอดีตคนเนี้ยเป็นพนักงานบริษัทเล็กๆแห่งหนึ่งในโตเกียวแต่ว่าตัวบริษัทมีปัญหาทางด้านการเงินจนล้มละลายเขาก็เลยต้องออกมาหางานใหม่ทำแล้วก็งานที่ได้ทำก็คืองานแท็กซี่คนขับรถแท็กซี่คือเวลาขับรถของบริษัทแท็กซี่เนี้ยจะมีสองกะก็คือกะเช้าเป็นเวลา เจ็ดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นแล้วก็กะเย็นเป็นเวลาหกโมงเย็นถึงตีสองโดยบริษัทขับรถแท็กซี่เนี้ยจะมีเป้าด้วยนะว่าต้องรับส่งผู้โดยสารประจำวันคือหมายถึงรายได้ต้องแบบเท่าเนี้ยต่อวันกลายเป็นว่าต้องขยันทำงานอู้ไม่ได้พักไม่ได้พักไม่ได้ไม่ได้เป็นฟรีแลนซ์ต้องทำตามยอดให้ได้และเนื่องจากผู้ชายคนนี้เพิ่งจะมาขับรถแท็กซี่ได้ไม่นานเนาะก็ยังไม่ค่อยจะชำนาญทางสักเท่าไหร่การวิ่งรับผู้โดยสารโดยมีเป้าให้ต้องไปถึงมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจนมันมีวันหนึ่งตัวผู้ชายคนนี้ได้ออกไปขับรถแท็กซี่ในกะเย็นวันนั้นก็ดูละไม่มีทีท่าเลยว่าจะสามารถทำได้ตามเป้าจนเขาขับรถแท็กซี่ไปถึงโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่หน้าโรงพยาบาลมันมีผู้หญิงมายืนรอแท็กซี่อยู่เขาก็เลยจอดรถแท็กซี่เพื่อจะรับผู้หญิงคนนั้นขึ้นรถหลังจากที่ผู้หญิงคนนั้นขึ้นรถก็ได้ทำการเขียนจุดหมายที่จะไปใส่กระดาษแล้วก็ทำการยื่นให้คนขับตัวคนขับหรือตัวผู้เล่าเนี่ยก็พูดว่าอ๋อโอเคครับคุณจะไปที่นี่แน่นะครับมันไกลมากเลยนะหญิงสาวคนนั้นที่รับขึ้นมาก็ไม่พูดเพียงแค่พยักหน้าว่าโอเคตัว คนขับแท็กซี่ก็พูดอีกว่าผมเพิ่งจะมาขับรถแท็กซี่นี้ได้ไม่นานนะครับยังไม่ค่อยชำนาญเส้นทางขออนุญาตใช้เครื่องนำทางนะครับหลังจากขับรถออกไปได้ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงตามที่เครื่องนำทางพาไปรถก็เริ่มวิ่งเข้าสู่ถนนที่มันแคบๆบ้างทางเปี่ยวบ้างอะไรเงี้ยซึ่งทุกครั้งชายไอ้คนขับแท็กซี่เนี่ยจะพยายามถามหญิงสาวว่าเอ่อทางนี้ใช่ไหมครับพอเวลามันเข้าแบบพวกถนนเปลี่ยวๆเนาะหรือทางแคบๆถามแบบเพื่อความมั่นใจว่าเอ่อทางทางนี้แน่นะครับอะไรเงี้ยทางนี้ใช่ไหมครับแต่หญิงสาวยังคงเงียบแล้วก็ไม่พูดอะไรผู้ชายคนขับแท็กซี่ได้แต่คิดในใจว่าสงสัยน่าจะเหนื่อยจากการทำงานก็เลยไม่อยากพูดอะไรมั้งคงเป็นอย่างนั้นแหละคนขับแท็กซี่ก็ยังคงขับต่อไปได้สักพักใหญ่ๆก็มาถึงจุดหมายปลายทางที่ จี พี เอส มันจับไว้เนาะเป็นหน้าบ้านของบ้านหลังหนึ่งแล้วกันอืมตัวหญิงสาวไม่ได้ลงจากรถตัวคนขับแท็กซี่ก็เลยคิดว่าสงสัยหญิงสาวคนนั้นจะหลับเนื่องจากความเหนื่อยก็เลยใจรักบริการลงจากรถไปกดกิ่งหน้าบ้านให้โดยหวังว่าจะเรียกคนในบ้านเนี่ยมารับหญิงสาวท้ายรถเนาะพอตัวคนขับแท็กซี่กดกิ่งก็เป็นผู้ชายผู้หญิงคู่หนึ่งเปิดประตูออกมาเอ่อตัวคนขับแท็กซี่ก็เลยบอกว่าขอโทษนะครับคือผมได้รับลูกสาวของของคุณมาจากหน้าโรงพยาบาลที่โตเกียวครับอะไรเงี้ยคุณแม่หรือผู้หญิงคนที่ออกมาจากบ้านเนี่ยทำหน้าตกใจและก็รีบเดินไปที่รถแท็กซี่เลยตัวพ่อของไม่ได้ทำการตกใจอะไรแต่ยื่นเงินให้กับคนคนขับแท็กซี่แล้วก็พูดว่าเท่านี้พอหรือเปล่าครับตัวคนขับแท็กซี่ก็พูดว่าพอครับพอครับเดี๋ยวผมไปหยิบเงินทอนในรถมาให้นะครับแต่พอชายคนขับแท็กซี่อ่ะไปถึงที่รถเว้ยปรากฏว่าหญิงสาวคนนั้นนะไม่ได้นั่งอยู่ในรถแล้วเขาก็โลกเว้ยแบบเอ้าเอ้าไหนอะแบบงงว่าแบบเฮ้ยผู้หญิงหายไปไหนวะก็ตกใจ ก็เลยเงยหน้าบอกว่าเออแต่แต่ผมรับลูกลูกสาวของคุณมาจริงๆนะครับที่หน้าโรงพยาบาลนะเนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้นั่งอยู่ในรถอยู่เลยคือเขาก็โลกตอบอย่างนี้พ่อของผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ได้พูดอะไรเพียงแค่หยิบรูปครอบครัวใบเล็กที่เก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์หยิบขึ้นมาให้คนขับคนขับแท็กซี่ดูพอก็พูดต่อว่ามันมักจะเป็นแบบนี้เสมอแหละครับคือทุกคนจะบอกว่ารับลูกสาวผมมาจากโรงพยาบาลเอ่อเธอชื่อฮิโตมิครับเป็นลูกสาวคนเดียวของผมเธอเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนั่นแหละครับเมื่อหนึ่งปีที่แล้วเธอคงอยากให้คนขับแท็กซี่ที่ใจดีแล้วก็สุภาพแบบคุณมาส่งที่บ้านมั้งครับก่อนที่คนขับแท็กซี่จะกลับออกไปก็แบบโอเคพอเริ่มเข้าใจเรื่องราวก็โอเคจะขอตัวกลับอะไรเงี้ยพ่อของหญิงสาวก็ได้พูดต่อว่าขออภัยจริงๆนะครับขอโทษด้วยจริงๆสำหรับเรื่องนี้คนขับแท็กซี่ก็เลยตอบว่าไม่เป็นไรเลยครับผมเข้าใจดีครับผมรู้ดีว่าพ่อแม่ทุกคนเป็นห่วงลูกมากแค่ไหนแล้วคุณคนขับแท็กซี่เนี่ยก็หยิบเครื่องรางเก่าๆขึ้นมาให้คุณพ่อคุณแม่ของหญิงสาวดูเนาะพร้อมกับเล่าว่าคุณแม่ผมที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยท่านให้มาอืมก็เหมือนประมาณว่าเนี่ยผมเองก็มีแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วคอยห่วงใยเหมือนกันอะไรประมาณนี้ที่จะสื่อหลังจากนั้นคนขับแท็กซี่ก็ขับรถออกไปซึ่งระหว่างทางที่ขับรถแท็กซี่เนี่ยผู้ชายคนนั้นก็นั่งนึกในใจประมาณว่าหญิงสาวคนนั้นที่ขึ้นรถแท็กซี่มาคงอยากจะเจอพ่อคุณแม่เออเรื่องทั้งหมดที่เขาเจอก็ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวด้วยดูเป็นเรื่องที่อบอุ่นหัวใจชายคนนั้นก็เลยพูดกับตัวเองประมาณว่าสงสัยต้องหาเวลาไปกราบไหว้แม่ที่สุสานบ้างละซึ่งจังหวะนั้นเองที่เขาพูดออกมาแบบนั้นพึมพำคนเดียวมันมีเสียงผู้หญิงพูดขึ้นมาว่าเดี๋ยวฉันพาคุณไปหาคุณแม่ของคุณเองแล้วก็เสียงดังปังจบฉีกเลยเป็นไงกำลังซึ้งฉีกเลยประมาณนี้ครับประมาณนี้เออประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับแล้วก็ขอโทษด้วยที่หายไปนานเดี๋ยวจะพยายามขยันกลับมาตัดคลิปลงให้ครับแล้วก็จะพยายามมาไลฟ์โดยไม่เบี้ยว <laughs> ถ้ามันไม่เกิดอะไรเกิดแต่เรื่องนั่นแหละครับขอบคุณทุกคนที่ ยังคงอยู่ดูอยู่ชมติดตามขอบคุณมากครับขอบคุณมากจริงถ้าชอบ support ได้ด้วยการ Super Chat Super Thanks หรือกดสมัครสมาชิกได้นะฮะยังไงแค่กดไลค์กดแชร์ก็ขอบคุณมากแล้วครับเจอกันอาทิตย์หน้าครับผม bye.